สวัสดีค่ะ ไทยมุก การศึกษาแบบเปิดเพื่อการเรียนรู้ตลอดชีวิต ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่การเรียนออนไลน์ รายวิชา ทักษะงานช่างพื้นฐาน ซึ่งเป็นวิชาที่ส่งเสริมให้ผู้เรียนในระดับปริญญาตรี และบุคคลที่สนใจได้รับความรู้เกี่ยวกับทักษะและการประกอบอาชีพงานช่างพื้นฐานค่ะ ในวันนี้เราจะมาพบกับผู้ช่วยศาสตราจารย์อานนท์นิยมผล อาจารย์ประจำคณะครุศาสตร์อุตสาหกรรม มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี ที่จะมาพูดคุยกับเราเกี่ยวกับงานพื้นฐานทางช่างไฟฟ้าค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
จะเห็นว่าอาชีพช่างไฟฟ้านะคะ ค่อนข้างจะเป็นวิชาชีพที่เฉพาะ แล้วก็ต้องอาศัยทักษะหลาย ๆ อย่างเป็นอย่างมากนะคะ แล้วเพราะว่าอาชีพนี้ค่อนข้างจะมีอันตรายถึงชีวิตได้ ทราบมาว่าอาชีพช่างไฟฟ้าเนี่ยมีการกำหนดมาตรฐานอาชีพของช่างไฟฟ้าไว้ด้วย ตรงนี้อยากให้อาจารย์ช่วยเล่าให้ทราบถึงรายละเอียดคร่าวๆค่ะว่ามาตรฐานของสาขาอาชีพไฟฟ้านั้นแบ่งเป็นอะไรบ้างค่ะ
ครับเรื่องของมาตรฐานสาขาวิชาชีพ ที่กำหนดนะครับทาง กรมสภาอุตสาหกรรมหรือว่าทางพัฒนาฝีมือแรงงานเห็นได้ว่าเรื่องของการพัฒนาประเทศเนี่ยเราต้องมีช่างฝีมือเพื่อที่จะมีมาตรฐานของช่างฝีมือ ไปทำงานนะครับก็เลยประกาศออกมาว่าลักษณะของวิชาชีพช่างไฟฟ้าเนี่ยเป็นอาชีพอันตรายนะครับก็ประกาศว่าสาขาวิชาชีพที่เป็นอันตรายเนี่ยให้ผู้ปฏิบัติหน้าที่จะต้องมีความรู้มีความสามารถผ่านเกณฑ์มาตรฐานที่กำหนดจึงจะปฏิบัติหน้าที่นั้นได้ ลักษณะของกระทรวงก็จะประกาศออกมาใช้ในทุกสาขาวิชาชีพไม่ใช่ช่างไฟฟ้าอย่างเดียวนะครับส่วนของช่างไฟฟ้าเนี่ยเป็นสาขา ช่างไฟฟ้าภายในอาคารสาขาช่างไฟฟ้าภายนอกอาคารสาขาช่างไฟฟ้าอุตสาหกรรมสาขาช่างไฟฟ้าอุตสาหกรรมควบคุมนะครับและอาจจะมีสาขา เครื่องปรับอากาศและทำความเย็นด้วยนะครับแต่ที่สนใจในขณะนี้ก็คือเรื่องของช่างไฟฟ้าภายในอาคารนะครับส่วนของช่างไฟฟ้าอาคารที่น่าสนใจก็คือเรื่องของมีกฎหมายประกาศให้ ผู้ที่ ทำงานเกี่ยวกับช่างไฟฟ้าภายในอาคารต้องมีใบอนุญาตหลังจากวันที่ 26 ตุลาคม 2559 เป็นต้นไปทุกคนจะต้องมีใบอนุญาตถ้าไม่มีก็จะผิดกฎหมายตามที่ได้กล่าวไปแล้วข้างต้นนะครับ สำหรับการ ได้มาซึ่งใบประกอบวิชาชีพ หรือว่าการเป็นช่างไฟฟ้าภายในอาคารนั้น จะต้องมีทักษะความรู้ความสามารถผ่านเกณฑ์มาตรฐานนะครับ ผมมีตัวอย่างการ ทดสอบที่ต้องผ่านมาตรฐานนะครับ มีของกรมพัฒนาฝีมือแรงงานนะครับ ได้ทำการทดสอบมาตรฐานฝีมือแรงงาน ซึ่งตัวผมเองก็ไปทดสอบมาตรฐานฝีมือแรงงาน เขาจะมีการทดสอบ2ภาคครับก็คือภาคความรู้ และก็ภาคความสามารถ ภาคความรู้เนี่ยเป็นเรื่องทฤษฎีเกี่ยวกับความปลอดภัยในการปฏิบัติงาน ความรู้ทั่วไป ความรู้เบื้องต้นเกี่ยวกับการทำงานด้านไฟฟ้านะครับ เป็นข้อสอบ ชนิดเลือกตอบ4ข้อนะครับ ให้เวลาในการทำข้อสอบ และเมื่อผ่านการทดสอบแล้วจะต้องทดสอบภาคความสามารถด้วย ภาคความสามารถเป็นเรื่องของการปฏิบัตินะครับเขาจะมีแบบการติดตั้งของไฟฟ้ามาให้ เราก็ทำการทดสอบติดตั้งไฟฟ้าตามแบบที่เขากำหนดมา จะมีการตีกิ๊บตอกสาย ติดตั้งอุปกรณ์ ติดตั้งสวิตช์ติดตั้งหลอดไฟ ติดตั้งระบบกราว ติดตั้งตู้ control นะครับ หลังจากนั้นก็เดินสายต่อวงจรตามมาตรฐานที่เขากำหนดไว้นะครับ ลักษณะของสายที่ต่อต้องได้มาตรฐานของสีที่ใช้ สายลายควรใช้สีอะไร ใช้นิวตันควรใช้สีอะไร เป็นตามมาตรฐานที่ทางสภาวิศวกรเขากำหนด หลังจาก ทำการเดินสายตามวงจรต่างๆแล้ว ก็มีการทดสอบวงจรนั้นว่าสามารถใช้งานได้หรือไม่ ตรวจสอบวิธีการทดสอบว่าใช้งานได้ไหม ภายในเวลา 4 ชั่วโมงต้องทำข้อสอบให้เสร็จ จึงจะได้รับการตรวจข้อสอบนั้นนะครับ ทั้งสองส่วนทั้งภาคความรู้ ทั้งภาคความสามารถรวมกันแล้วจะได้คะแนน ผ่านเกณฑ์ จึงจะได้รับใบ ทดสอบที่ผ่าน มาตรฐานฝีมือแรงงานใบนี้เข้ามานะครับ ซึ่งใบนี้ก็นำไปส่งผลถึงการขอใบประกอบเพื่อที่จะประกอบวิชาชีพ หรือว่าลายเส้นของการประกอบ การ ติดตั้งไฟฟ้าภายในอาคารระดับหนึ่งซึ่งมันมีอยู่ 3 ระดับครับ ต้องผ่านระดับ1ก่อน แล้วจึงจะไปสอบระดับ 2 และจึงจะไปสอบระดับ 3 สำหรับสาขาภายนอกอาคาร ไฟฟ้าอุตสาหกรรม หรือการควบคุมอุตสาหกรรม หรือว่าเครื่องปรับอากาศและทำความเย็น ทางกรมพัฒนาฝีมือแรงงานก็จะออกกฎหมายมาเรื่อยๆนะครับ อันนี้เป็นเบื้องต้นที่จะบังคับใช้ในปีพ.ศ. 2559 ขณะนี้โรงงานบริษัทต่างๆที่มีช่างไฟฟ้าอยู่ก็ส่งมาอบรมนะครับ เพื่อที่จะเอาผลของการอบรมไปต่อยอดสู่การได้ใบประกอบวิชาชีพอีกครั้งหนึ่งครับครับผม
ค่ะ วันนี้เราก็ได้รับความรู้เกี่ยวกับการขอหนังสือรับรองเพื่อประกอบอาชีพทางไฟฟ้านะคะ เป็นอย่างมากเลย ต้องขอขอบพระคุณท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์อานนท์นิยมผล เป็นอย่างยิ่งที่ได้เสียสละเวลามาให้ความรู้กับเราในวันนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
แล้วพบกันใหม่กับความรู้ดีๆในไทยมุก การศึกษาแบบเปิดเพื่อการเรียนรู้ตลอดชีวิต สวัสดีค่ะ